สบายดีพี่น้อง มื้อนี้บ่าวลาวสิพามาพี่น้องมาเที่ยวทงนาพี่น้อง หลังจากที่ว่าดำไฮ่ดำนาแล้วเนาะ ดำไฮ่ดำนาแล้ว แล้วก็เลยออกมานาพี่น้อง ออกมานา ออกมาอยู่ไฮ่อยู่นามื้อนี้ เนี่ย ออกมากับเนี่ย ผู้ใดเนี่ย ผู้ใดนี่นะ จะออกมาหยังนี่นะ ลอยมาหยังนี่ ออกมานาบ่ ออกมาไฮ่ออกมานาพี่น้อง มื้อนี้ออกมาเบิ่งเลาะเบิ่งข้าวพี่น้องว่า หลังจากที่ว่าดำนาแล้วเสร็จสิ้นเนาะ แล้วก็เลยออกมาส่องเบิ่งเนาะพี่น้อง ว่าข้าวนี่สิงามหรือว่าบ่งามเนาะ สิมีแต่หญ้าหรือว่าแนวใดเนาะพี่น้อง แล้วออกมานี่ก็เถียงเนาะ เป็นเถียงของบ่าวลาวไปแหละพี่น้องเอ้ย ทงไฮ่ทงนา ออกมาเถียง ออกมากับหลาน หลานแล้วก็ลูกสาวพี่น้อง ลูกสาว คือมาอยู่นำพ่อพี่น้องเอ้ย เย็นมาหนาวเด้อ เย็นหนาวเด้อ อันสบายดีเด้อลูก อันสบายดีเพิ่นดู เร็วๆ นี่พี่น้อง บ่าวลาวสิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งข้าวเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามนำกันพี่น้อง พี่น้อง ว่าข้าวนาบ่าวลาวสิเป็นจั่งใด ให้เบิ่งบรรยากาศข้างๆ เถียงก่อนพี่น้อง ปีนี้มันแล้งพี่น้องเอ้ย นานี่ก็บ่ได้ดำซ้ำพี่น้องเอ้ย นี่นาบ่าวลาวนี่ นี่แม่นเบิดพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็เลยบ่ได้ดำซ้ำนี่ อย่าดำเลยพี่น้องเอ้ย บ่มีน้ำ แล้วมันหล้ามันสวยแล้วก็เลยอย่า ข้าวนาก็คือสิบ่งามมาเบิ่งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวลาวสิพาไปเลาะเด้อพี่น้องเด้อ งั้นพี่น้องไปลงมาแต่เถียงเลยพี่น้อง บ่าวลาวลงมาแต่เถียง นี่คือเถียงบ่าวลาวนี่พี่น้องนี่ แล้วก็บัดนี้แล้วก็สิไปเลาะพี่น้อง นี่พี่น้อง บ่าวลาวจะพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งข้าวพี่น้อง ข้าวนาบ่าวลาวพี่น้อง หากะดำแล้วพี่น้องเอ้ย เลยจะพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งข้าว ขนาดว่าฝนตกเบิดคืนพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่ฝนตกแฮง แต่เบิ่งในน้ำพี่น้องเอ้ย น้ำในไฮ่นานี่เฮาบ่มีพี่น้องเอ้ย นี่คือข้าว ข้าวนาบ่าวลาวพี่น้อง หากะดำแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ เนี่ย หากะดำแล้ว ข้าวก็เลยบ่ทันงามพี่น้องเอ้ย นี่ เดี๋ยวบ่าวลาวจะพาเลาะเบิ่ง นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง ข้าวเขียวพี่น้อง เขียวแต่มีแต่หญ้าพี่น้องเอ้ย น้ำบ่มีพี่น้อง เนี่ย นี่พี่น้อง หากะดำนาแล้วพี่น้องเอ้ย หญ้ากำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย หญ้าน้อยๆ นี่กำลังขึ้นนี่ นะ หลังจากที่ว่าดำไฮ่ดำนาแล้วเนาะ บ่าวลาวก็บ่ได้ออกมาไฮ่มานาเนาะพี่น้อง ก็เลยมา พาพี่น้องมาเที่ยวทงไฮ่ทงนาของบ่าวลาวเองพี่น้องเอ้ย เนี่ย บ่าวลาวออกมาก็เลยเก็บภาพบรรยากาศไอ้ตอนที่ว่าข้าวกำลังขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ กำลังเขียวพี่น้อง มาฝาก อาจจะบ่งามคือนาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ นาผู้อื่นเพิ่นงามเด้ เพราะว่าเพิ่นได้ดำก่อน อันนี้บ่าวลาวเฮาก็ได้ดำนาหว่างหนึ่งเนาะพี่น้อง มันก็เลยว่าข้าวก็ยังเลยบ่ทันได้เขียวพี่น้อง อันซุมนี้คือดำก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ดำก่อน ตอนที่ว่าช่วงนั้นมันได้น้ำ แล้วก็ฝนตกมา ได้ดำนาประมาณ 10 กว่าไฮ่ แล้วก็เบิดพี่น้องเอ้ย เบิดน้ำ แล้วมันตกมาให้ใหม่ ปีนี้โอ้ย ดำนาลำบากพี่น้องเอ้ย ฝนตก ตกบ่พอสิได้น้ำ นี่ดำ อันนี้คือจูบเอาพี่น้องเอ้ย สูบน้ำมาแต่หนองพู้น ตกลงมาน้ำไฮ่นาก็บ่อยู่ น้ำหนองไคแต่ได้น้ำหนองพี่น้อง ตกมาพัดอยู่ในหนองพัดน้ำพัดอยู่ เนี่ย เอาละพี่น้อง พาพี่น้องมาเลาะทงไฮ่ทงนามื้อนี้ ว่าบรรยากาศกะสิครึ้มๆ แหน่เนาะ นี่พี่น้อง ข้าวนาบ่าวลาวเองพี่น้อง เนี่ย ก็บ่งามปานใดพี่น้อง ก็พอไอ้นั่นอยู่ ก็ไคอยู่พี่น้องเอ้ย เขียวขึ้นอยู่ กำลังเขียวพี่น้องเอ้ย ข้าวนากำลังเขียว นี่แหละพี่น้อง นาบ่าวลาว พุ้นละ เลาะไปจนฮอดพุ้น กกไอ้ กกไม้อุกจิกพุ้นแหละพี่น้อง ภาพก็อาจจะบ่นิ่งไปเนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่าวลาวย่าง ย่างเอาพี่น้อง มือก็สั่นแหน่ นี่พี่น้อง น้ำไฮ่นาก็พอดีมีพอกระเจะกระจะ ขนาดว่าฝนตกเมื่อคืนนี่ ฝนตกแฮง น้ำยังบ่มีพี่น้องเอ้ย หญ้านี่กำลังสิขึ้นอยู่ โอ้ย เนี่ย ฝนตกก็ตกมีน้ำมาใส่ปุ๋ยคือสิงามอยู่นี่ นี่ฝนตก ตกมาพัดบ่มีน้ำ นี่พี่น้อง นี่แหละ นาบ่าวลาวก็สิเลาะพุ้นแหละพี่น้อง รอบๆ พุ้นแหละ ลงไปพุ้นพี่น้อง โอ้ นาทุ่งนี้เพิ่นบ่ได้ดำเลยพี่น้องเอ้ย มันบ่มีน้ำ มันหล้ามันสวยเลย เพิ่นบ่ได้ดำนาใกล้ๆ กันเลยพี่น้องเอ้ย ตรงข้ามกันนี่ เพิ่นอยู่บ่ได้ดำ มันมีน้ำให้ดำพี่น้อง อันนี้ก็เป็นกอหน่อไม้นะพี่น้อง กอหน่อไม้ไผ่ เนี่ย อยู่ในนาบ่าวลาวก็มีกอหน่อไม้ไผ่กอหนึ่งพี่น้องเอ้ย กอหน่อไม้โจดพี่น้อง เนี่ย หลายปีเด้พี่น้องเอ้ย กอหน่อไม้โจดกอนี่ นี่พี่น้อง มีอยู่ได้หน่อไม้ก็พี่น้องเอ้ย มันก็ออกอยู่ได้ละพี่น้อง เนี่ย นี่ตะกร้าพี่น้องเอ้ย ตะกร้า กล้าตาเนี่ย สองตาเนี่ย จงบ่ได้ดำพี่น้องเอ้ย เบิ่งกล้าเนี่ยพี่น้อง มีแต่หญ้าพี่น้องเอ้ย เลยบ่ได้ดำ นี่ก็น้ำหนองนี่ หนองน้ำเป็นบ่ออะไรพี่น้อง อันนี้ก็เรียกบ่อ หนองยังบ่เคยเต็มเลยปีนี้นะ น้ำนี่นะ ฝนตกมาน้ำบ่เคยเต็มหนองนี่ ปีนี้จะแม่นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ จักสิได้กินข้าวหรือบ่ได้กินข้าว ดำนาก็ดำไปซื่อๆ พี่น้องเอ้ย สิได้กินหรือบ่ได้กินละ ยังไงพี่น้อง เบิ่งข้าวนี่ เบิ่งไง ข้าวนากันพี่น้องเอ้ย ก็เลยพาพี่น้องมาเที่ยว เที่ยวทุ่งไร่ทุ่งนา ยามประมาณสัก 8-9 โมงเช้าเนาะพี่น้องเนาะ สวยๆ เนี่ย แดดก็บ่แดด ครึ้ม สีครึ้มๆ เลยเนาะ บรรยากาศลมหน่อยหนึ่งเนาะ มีเสียงลมหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ รบกวนหน่อยเด้อ พาพี่น้องมาเที่ยว เที่ยวทงไร่ทงนาแหละพี่น้องเอ้ย ข้าวนาก็หากะดำแล้ว มันก็ยังบ่ทันงามพี่น้องเอ้ย เนี่ย แถวร่องนี่สิมีน้ำอยู่ แต่ว่าก็บ่หลายปานใด หนองอันนั้นก็เป็นหนองของบ่าวลาวเนาะ เมื่อก่อนบ่าวลาวสิปล่อยปลาเนาะพี่น้องเนาะ ปล่อยปลา แต่ปีนี้บ่ได้ปล่อยเลย เพราะว่าน้ำบ่มี เลยบ่ได้ซื้อปลามาปล่อยเลยปีนี้ โตนี้ก็ปล่อยพี่น้องเอ้ย แต่ละปีได้ปล่อยปลานี่ ได้กินปลา ปีนี้น้ำบ่มีมา น้ำมาหล้ามาสวยเลย เลยบ่ได้ปล่อยพี่น้อง เนี่ย ก็เลยบ่ได้ปล่อยปลา ปีนี้บ่ได้กินปลาแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่ในนานี่ แต่ละปีนี่ปล่อยปลา โอ้ย กินปลา ปลาในหนองในบ่อนี่พี่น้องเอ้ย ข้าวนากะ เอาเนาะพี่น้อง เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบอกขอบใจเด้อสำหรับ FC ที่ติดตามกัน แล้วก็ขอฝากพี่น้องหรือว่าเพื่อนมิตรสหายเนาะ ติดตามบ่าวลาวนี่เด้อพี่น้อง เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดติดตาม กดแชร์ให้บ่าวลาวแน่พี่น้องเนาะ เพื่อบ่าวลาวสิมีกำลังใจว่าเฮ็ดถ่ายคลิปไอ้แนวเป็นตาเบิ่งมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เพราะว่าบ่าวลาวก็หากะเฮ็ดเนาะ หากะสร้างช่อง ก็บ่ทันมีผู้ติดตาม บ่ทันมีผู้เบิ่ง ก็อยากฝากพ่อแม่พี่น้องหรือว่าเพื่อนมิตรสหายเนาะ ติดตามบ่าวลาวแน่ บ่าวลาวก็สิขึ้นมาเถียงแล้วพี่น้อง พาพี่น้องไปเลาะ เอาส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบอกขอบใจหลายๆ ที่ติดตามกันสำหรับ FC ขอขอบใจพี่น้อง